สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการนะคะ จะมีหน่วยงานอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับในเรื่องนี้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น2หัวข้อคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเทศไทย ก็จะแยกย่อยลงมาเป็นภาครัฐบาลและภาคเอกชน และ2หน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดับนานาชาตินะคะ มาดูหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดับชาติกันก่อนนะคะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ก็มีหน้าที่ในการส่งเสริม สนับสนุนและพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การกีฬา การศึกษา ด้านกีฬา นันทนาการ และราชการอื่นตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ สำหรับหน่วยงานในสังกัดนะคะ ก็จะมีสำนักงานรัฐมนตรี สำนักงานปลัดกระทรวง กรมการท่องเที่ยว กรมพละศึกษา สถาบันพละศึกษา การกีฬาแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวค่ะ สำหรับกรมการท่องเที่ยวนะคะ เดิมแล้วชื่อว่าสำนักงานพัฒนาการท่องเที่ยวนะคะ สำหรับภารกิจของหน่วยงานนะคะ คือการพัฒนาการท่องเที่ยวในด้านบริการ ด้านการท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยว ธุรกิจนำเที่ยว มัคคุเทศก์ และผู้นำเที่ยวนะคะ มาตรฐานอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และการรักษาความปลอดภัย ทางการท่องเที่ยว รวมถึงการสร้างภาพยนตร์ต่างประเทศในราชอาณาจักรให้สอดคล้องกับกฎหมายว่าด้วยนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติ กฎหมายว่าด้วยธุรกิจนำเที่ยว แล้วก็มัคคุเทศก์นะคะ รวมไปถึงกฎหมายว่าด้วยภาพยนตร์และวิดีทัศน์ เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างภาพยนตร์ต่างประเทศในราชอาณาจักร และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นหน่วยงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ จัดตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2522 เดิมแล้วชื่อว่าองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรืออสท.สำหรับวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งนะคะ คือส่งเสริมการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เผยแพร่ประเทศไทยในด้านความงามตามธรรมชาติ โบราณสถาน โบราณวัตถุ การกีฬาวัฒนธรรมเป็นต้น รวมไปถึงอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว ส่งเสริมความเข้าใจอันดีและมิตรไมตรีระหว่างประชาชนเป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะ จะก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2560 นะคะ มีหน้าที่ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศ รวมไปถึงส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็ ทำหน้าที่ ดูแลนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ รวมไปถึงชาวไทยนะคะ ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศของเรานะคะ คอยอำนวยแล้วก็ให้ความสะดวก ต่อมานะคะสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการนะคะ หรือเรียก ตัวย่อว่าสสปน.นะคะ เป็นหน่วยงานของภาครัฐนะคะ ก่อตั้งโดยพระราช กฤษฎีกา ในปีพ.ศ. 2545 นะคะ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อส่งเสริมแล้วก็พัฒนาการจัดงานกิจกรรมทางธุรกิจในประเทศไทย ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 มุ่งมั่นทำงานเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยของเรานั้นเป็นศูนย์กลางในการจัดงานกิจกรรมทางธุรกิจที่โดดเด่นของทวีปเอเชียนะคะ โดยการสนับสนุนการจัดงานที่มีความคล่องตัว แล้วก็เน้นการบริการเป็นหลักสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมการประชุม และก็การท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลจากทั่วโลกนะคะ ผู้เข้าร่วมการประชุม การสัมมนา และก็การจัดแสดงนิทรรศการนั่นเอง นอกจากนี้นะคะยังมีองค์กรภาคเอกชนนะคะ จะยกตัวอย่างนะคะ เช่น สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว สมาคมไทยบริการท่องเที่ยว สมาคมผู้ประกอบการนำเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ สมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทย สมาพันธ์ธุรกิจท่องเที่ยวภูมิภาคแห่งประเทศไทย สมาคมไทยท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และผจญภัย สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกประจำประเทศไทย สมาคมส่งเสริมการประชุมนานาชาติ สมาคมโรงแรมไทย สมาคมภัตตาคารไทย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสมาคมสวนสนุก และสวนพักผ่อนหย่อนใจ สมาคมเพื่อสวนสัตว์ไทย สมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับนะคะ และยังมีอีกหลายสมาคมและชมรมเลยนะคะ ที่เป็นภาคเอกชนนะคะ นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลนอกห้องเรียนนะคะ เพื่อเรียนรู้แล้วก็รับทราบข้อมูลของสมาคมนั้นๆนะคะ ว่ามีหน้าที่ทำอะไรบ้าง มี ภารกิจอะไรนะคะ ที่จะต้องทำเพื่อองค์กรการท่องเที่ยวของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของหน่วยงานของรัฐบาลและเอกชนก่อนนะคะในคลิปวิดีโอหน้าเราจะพูดถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดับนานาชาตินะคะว่ามีหน่วยงานอะไรบ้างนะคะและมีหน้าที่อะไรที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ